หลังจากเปิดปฏิบัติการทางทหารเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับอีกด้านหนึ่งแม้ว่าจะยังมีการสู้รบกันอยู่แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ยังคงมีการเจรจาเกิดขึ้นซึ่งวันนี้นะครับมีการใช้สัญญาณตอบโต้ออกมาจากทางการรัสเซียเกี่ยวกับเรื่องของการใช้มาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐแล้วก็ชาติพันธมิตรก่อนหน้านี้นะครับซึ่งรัสเซียตอนนี้นะครับได้มีการออกแนวทางการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนของทางการสหรัฐหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีโจไบเดนด้วยนะครับก็คือแนวทางนี้จะไม่อนุญาตให้คนที่ถูกขึ้นบัญชีรายชื่อสามารถที่จะเข้าสู่รัสเซียได้รวมไปถึงอายัดทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ภายในรัสเซียไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะส่วนท่าทีระหว่างรัสเซียกับยูเครนหลังจากที่เมื่อวานนี้เขาเจรจากันเป็นรอบที่ 5 ที่ประเทศตุรกีนะคะ ทางผู้นำของยูเครนเนี่ยก็มีท่าทีประนีประนอมอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ คือประกาศชัดเจนว่าเอาล่ะก็ยอมก็ได้เดี๋ยวจะไม่เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ก็ได้นะคะ จะได้บรรเทาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเพราะว่านี่เป็นข้อเรียกร้องสำคัญของทางรัสเซียด้วย แต่ว่าท่าทีของทางรัสเซียเองก็ยอมรับเหมือนกันค่ะว่าการพูดคุยเจรจาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากนะคะ แต่ว่าการเจรจาที่ผ่านมาก็ดูว่าจะมีแนวโน้มมีสัญญาณที่ดีที่พอจะประนีประนอมกันได้ แล้วเดี๋ยวการเจรจาจะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในวันนี้ด้วยค่ะ
ดังนั้นการปลดล็อกบางเงื่อนไขจะนำไปสู่แนวทางการคลี่คลายปัญหาได้นะครับโดยวันนี้ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนได้พูดถึงความคืบหน้าในการเจรจาด้านสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนในช่วงที่สถานการณ์การสู้รบเข้าสู่วันที่ 21 แล้วนับตั้งแต่เปิดฉากการโจมตีเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์โดยผู้นำยูเครนบอกว่าการเจรจายังคงดำเนินต่อและล่าสุดมีความสอดคล้องกันในบางประเด็นแต่จำเป็นจะต้องใช้เวลามากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปเพื่อที่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาวยูเครนเป็นหลักโดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของยูเครนบอกว่าการเจรจากับรัสเซียค่อนข้างที่จะใช้การพิจารณาอย่างรอบคอบแต่ว่ายังพอมีช่องว่างในการที่จะนำไปสู่แนวทางการประนีประนอมมากยิ่งขึ้นโดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียบอกว่าการเจรจาด้านสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนคงไม่ใช่เรื่องง่ายและทำจบภายในระยะเวลาอันรวดเร็วแต่ตอนนี้ก็ยังพอมีความหวังสำหรับแนวทางในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นและปัญหานี้ไม่ใช่มีแต่ประเด็นความเป็นกลางของยูเครนและเรื่องของการกำหนดเขตปลอดทหารเท่านั้นแต่ว่ายังหมายความรวมถึงประเด็นความมั่นคงของประชาชนในยูเครนฝั่งตะวันออกซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาลยึดครอง โดยเฉพาะในพื้นที่โดเนสกับลูฮันด้วย ขณะที่นายกรัฐมนตรีของโปแลนด์นะครับวันนี้ได้เข้าร่วมกับนายกรัฐมนตรีของสาธารณรัฐเช็กและนายกรัฐมนตรีของสโลเวเนียเพื่อที่จะเดินทางไปที่กรุงเคียฟของยูเครนโดยนับเป็นผู้นำชาวต่างชาติกลุ่มแรกที่เดินทางเยือนมาที่กรุงเคียฟนับตั้งแต่รัสเซียนำกำลังบุกยูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่คือเป็นระดับผู้นำนะครับที่เดินทางเข้าไปถึงที่กรุงเคียฟ โดยทางเช็กและก็โปแลนด์ซึ่งเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปและก็อยู่ในองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตอยู่ในฝ่ายที่สนับสนุนยูเครนมากที่สุดซึ่งนายกรัฐมนตรีของยูเครนก็ยกย่องการมาเยือนของผู้นำเช็กและก็โปแลนด์ว่าเป็นความกล้าหาญและการแสดงออกของเพื่อนแท้ ส่วนนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์ก็บอกว่าทางสหภาพยุโรปจะไม่มีวันทอดทิ้งยูเครนเอาไว้ตามลำพังแน่นอน นอกจากนั้นรองนายกรัฐมนตรีของโปแลนด์ยังบอกด้วยว่าควรจะต้องมีการส่งทหารไปช่วยรักษาแนวทางสันติภาพในยูเครนมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตรียมที่จะส่งสิ่งของต่างๆเพื่อให้ยูเครนสามารถนำไปใช้ป้องกันตัวเองได้มากยิ่งขึ้นด้วย ส่วนทางด้านประธานาธิบดีของยูเครนก็ออกมากล่าวขอบคุณสนับสนุนไปยังผู้นำทั้ง3คนแล้วก็แสดงถึงท่าทีความเป็นไปได้ในเชิงประนีประนอมมากขึ้นโดยบอกว่าตอนนี้พร้อมที่จะหยุดการเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มนาโต้ซึ่งรัสเซียมองว่าการที่ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ถือเป็นภัยคุกคามดังนั้นจึงอยากจะให้ทางยูเครนออกมาให้คำประกันว่ายูเครนจะไม่เข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกนาโต้ในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
ส่วนท่าทีของจีนนะคะล่าสุดเนี่ยนายหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของจีนได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับนายโฮเซมานูเอล อัลบาเรสรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนค่ะก็แสดงความคิดเห็นกันนะคะเกี่ยวกับวิกฤตของรัสเซียกับยูเครนที่เกิดขึ้นตอนนี้นายหวังอี้ยืนยันนะคะว่าจีนไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้แล้วก็ไม่ต้องการได้รับผลกระทบจากมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจที่นานาชาติเนี่ยเรียกว่าดำเนินการต่อรัสเซียเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะในช่วงเกือบ3สัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าจีนจะแสดงบทบาทที่สร้างสรรค์ในการส่งเสริมสันติภาพค่ะ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนเนี่ยได้แสดงความหวังนะคะว่าปัญหาความขัดแย้งในยูเครนน่าจะสิ้นสุดลงโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยวิธีการเจรจาและวิธีการทางการทูตค่ะ มีรายงานบอกว่าความคืบหน้าของรัสเซียตอนนี้นะคะได้ประกาศถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกสภายุโรปแล้วนะคะโดยคาดว่ารัสเซียชิงลาออกก่อนที่จะถูกชาติสมาชิกขับออกจากการเป็นสมาชิกสภายุโรปค่ะการลาออกจากสภายุโรปครั้งนี้ทำให้รัสเซียถือเป็นชาติที่2ต่อจากกรีซนะคะที่เคยประกาศถอนตัวจากสภายุโรปไปเมื่อปี 1969 ภายหลังกองทัพทำรัฐประหารแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกรีซก็กลับเข้ามาร่วมกับสภายุโรปอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่กลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยในอีก5ปีต่อมา การตัดสินใจถอนตัวจากสภายุโรปของรัสเซียครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นการสิ้นสุดการเป็นชาติสมาชิกมากว่า 25 ปีของรัสเซียในสภายุโรปค่ะซึ่งเป็นองค์กรระหว่างรัฐบาลทำหน้าที่ส่งเสริมสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมด้วยเพราะฉะนั้นจะทำให้รัสเซียค่ะไม่ได้เป็นประเทศที่ให้สัตยาบันในอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปอีกต่อไปนะคะและพลเมืองรัสเซียก็จะไม่สามารถยื่นคำร้องต่อศาลสิทธิมนุษยชนแห่งยุโรปได้อีกต่อไปด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียได้กล่าวหาประเทศตะวันตกค่ะรวมถึง EU แล้วก็ NATO ด้วยนะคะว่าใช้สภายุโรปเนี่ยเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อต้านรัสเซียรวมถึงการขยายสมาชิกมาสู่ยุโรปตะวันออกด้วย ส่วนกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียค่ะได้ระบุในแถลงการณ์นะคะบอกว่าได้ประกาศรายชื่อบุคคลต้องห้ามเดินทางเข้ารัสเซียรวมทั้งหมด 13 รายด้วยกันยกตัวอย่างเช่นประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐนายแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมและเจ้าหน้าที่ระดับสูงอื่นๆด้วยค่ะกระทรวงต่างประเทศรัสเซียบอกว่าการใช้มาตรการนี้ก็เพื่อตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียของสหรัฐในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการของชาติตะวันตกเพื่อต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนค่ะแถลงการนี้ยังบอกด้วยนะคะว่ารัสเซียจำเป็นจะต้องออกมาตรการนี้ออกมาค่ะเพื่อตอบโต้กลับไปยังรัฐบาลสหรัฐบ้างที่เผยแพร่นโยบายความเกลียดกลัวต่อรัสเซียเพื่อที่รัสเซียจะต้องรักษาความเป็นชาติมหาอำนาจของตนเอาไว้นะคะเพื่อที่สหรัฐเนี่ยจะต้องการรักษาความเป็นชาติมหาอำนาจของตนเอาไว้นั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับก็คือกรณีของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่าศาลโลกก็ได้กำหนดการตัดสินเป็นกรณีฉุกเฉินตามคำร้องขอจากทางยูเครนเพื่อให้ศาลโลกมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยให้รัสเซียยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งศาลโลกเตรียมจะอ่านคำวินิจฉัยที่พระราชวังสันติภาพในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยหลังจากยูเครนได้ยื่นคำร้องมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อวันที่ 7 มีนาคมรัสเซียเองก็ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการไต่สวนฉุกเฉินที่ศาลโลกซึ่งแม้ว่าคำตัดสินของศาลจะมีผลผูกพันทางกฎหมายที่ประเทศต่างๆจะต้องปฏิบัติตามแต่ว่าในแง่ของการปฏิบัติจริงนะครับก็ไม่มีวิธีการบังคับจากคำตัดสินที่ศาลวินิจฉัยออกมาโดยตรงและก็ในอดีตก็เคยมีบางประเทศเหมือนกันที่เพิกเฉยต่อคำตัดสินของศาลโลกมาก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดที่รูปกระดิ่งนะครับเพราะว่ายังมีคลิปที่น่าสนใจรอให้ติดตามอยู่ในข่าว TNN ครับ